สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้วันจะมาแชร์ความรู้ที่จะทำให้คุณพูดภาษาพม่าได้แบบง่ายง่ายๆและเก่งภาษาพม่าขึ้นกว่าเดิม วิธีการเบื้องต้นของการฝึกทุกภาษา หนึ่งในนั้นก็คือการสะสมคำศัพท์ ยิ่งเรามีคลังคำศัพท์ที่มาก เราก็จะพูดได้มากขึ้นและฟังได้มากขึ้น ใครที่อยากฝึกภาษาพม่าอย่างเข้มข้น ประหยัดเวลาในการรวบรวมเอง ไม่อยากใช้มือใบ้ให้เหนื่อย สามารถเรียนรู้จากหนังสือที่วันตั้งใจทำทั้งสามเล่มนี้ โดยทักไลน์แอดครูวัน ขอดูตัวอย่างด้านในหนังสือก่อนได้เลยค่ะ วันนี้จะพาทุกคนเข้าไปฝึกตัวอย่างบางส่วนจากในหนังสือเล่มนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปฝึกด้วยกันเลยจ้า บทที่สิบเอ็ด ครอบครัว ญาติ
မိသားစုနှင့်ဆွေမျိုးများ
คุณปู่ คุณปู่
အဖေဘက်က အဖိုး အဖိုး အဖေကြီး အဖေကြီး
คุณย่า คุณย่า
အဖေဘက်က အဖွား အဖွား အမေကြီး အမေကြီး
คุณตา คุณตา
အမေဘက်က အဖိုး အဖိုး အဖေကြီး အဖေကြီး
คุณยาย คุณยาย
အမေဘက်က အဖွား အဖွား အမေကြီး အမေကြီး
คุณพ่อ คุณพ่อ
အဖေ အဖေ ဖေဖေ ဖေဖေ
คุณแม่ คุณแม่
အမေ အမေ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 
พี่ชาย พี่ชาย
အကိုအကို
พี่สาว พี่สาว
အမအမ
น้องสาว น้องสาว
ညီမလေးညီမလေး။